วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี เจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา อยู่ดีกินดีขออย่าให้มีทุกโศกโรคภัย คลาดแคล้วอันตรายขอให้เป็นฝ่ายเดชา วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี เจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา คิดการงานใดขอให้ได้ดังใจต้องการ เทพไทยประทานขอให้ท่านสมดังตั้งใจ วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี เจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา มีลูกหญิงชายว่านอนสอนง่ายให้เป็นเด็กดี พร้อมบารมีเป็นศักดิ์เป็นสีคนมองจ้องใจ วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี เจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา ให้รวยให้รวย ขอให้ถูกหวยร่ำรวย
ขยับหลายทีมันจะขันเยอะ นั่งให้เหมาะเลยนะ พระครูให้ ห้ามขยับนะ ถ้าขยับมันจะต้องเติมไง นั่งทีเดียวจบเลย
เดี๋ยวให้เขารับสิ่งเขาก่อน
ไม่ใช่มือมันนี่แล้วเบานี่
รับสิ่งถวาย
อิมินา
ตังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สกาเร
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สกาเร
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
รัตนศีลพร้อมกันมะยังพันเตวิสุงวิสุ
วิสุงลักขณ
ลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม สุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสิลังวิโสทะเย
สา ธุ
ตั้งนะโมสามจบถวายทานพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลาย
เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าบุญนายคุณ
เจ้าคุณนาย
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีบุญคุณ
ผู้มีบุญคุณ
ผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่าน
ผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่าน
ตลอดทั้งเทวดา
ตลอดทั้งเทวดา
ที่รักษาตัวข้าพเจ้า
ที่รักษาตัวข้าพเจ้า
ที่บ้านพักอาศัย
ที่บ้านพักอาศัย
และทุกสถานที่
และทุกสถานที่
ที่ข้าพเจ้าเดินทางไปถึง
ที่ข้าพเจ้าเดินทางไปถึง
ขอจงมาร่วม
ขอจงมาร่วม
อนุโมทนาบุญ
อนุโมทนาบุญ
ในการถวายทานครั้งนี้
ในการถวายทานครั้งนี้
เพื่อปรารภ
เพื่อปรารภ
ในวันคล้ายวันเกิด
ในวันคล้ายวันเกิด
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
อ่า
ตีน้ำไปพระ เอาไหนก่อน
ได้หมดเลย รับวางตรงนี้รับวางนะ
ใช่ใช่ใช่
ทีละอันเหรอโมกกับโยมอะ
ทีละอย่างทีละอย่าง
นอน มาประเคนเป็นเตาหน่อย
ไม่ต้อง
โยมจับ
ทางอ้วนบอกว่าไม่ต้องว่า
อันนี้น้ำจิ้มมันสองรสนะสองอัน จ้ะวาง เอาไป
ริมหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัฏฐิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพเพรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี เทียคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขัง พระ สัพพพุทธา
นุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภา
เวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมังขันธานุภาเวนะ
ปิตกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพ เตโลคาสัพ
เพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคาราวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวลาโสกาตาตุปัทวาอเนกาอันตรายา ปิวินาสันตุจะเตชะสาจยเสติธนังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพธังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสวัสดิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสวัสดิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสวัสดิภวันตุเต
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ตัวน้อยทำตาม
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ขออาหารได้ไหม ภาษาไทย
ตอบเขาว่าได้เอาน้ำเลย ไม่ได้
เอาบอกภาษาไทย
ได้ไหมเจ้านี้
ก็บอกอาหารที่พระพุทธเจ้าฉันแล้วยกให้โยมบริโภคนะ เอา บอกให้ ลองให้
แต่นอนพูดดิ
ไม่เป็นนะ
เอาว่าตามข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล
แต่พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล
อัน ของกินคืออาหารที่ท่านขบฉัน
อันของกินคืออาหารที่ท่านขบฉัน
อันของกินคืออาหารที่ท่านขบฉัน
ที่เลือกแล้วเมตตาด้วยช่วยแบ่งปัน
ที่เลือกแล้ว
เมตตาด้วย ช่วยแบ่งปัน
หากทุกท่านเอื้อเฟื้อเพื่อเป็นทาน
ทุกท่านเอื้อเฟื้อเพื่อเป็นทาน
ให้ญาติโยมตลอดทั้งสรรพสัตว์
ให้ญาติโยมตลอดทั้งสรรพสัตว์
ได้ขจัดความหิวด้วยอาหาร
ได้ขจัดความหิวด้วยอาหาร
หากทุกท่านอนุญาตให้กินทาน
ทุกท่านอนุญาตให้กินทาน
ช่วยเปล่งสาธุการทุกท่านเทอญ
ช่วยเปล่งสาธุการทุกท่านเทอญ
สาธุ